พิเศษจากดาวอังคารเราจะมาดูกันว่าจะทำยังไงน้ำเช่ อะ เข้าเว็บ เมนูพิเศษจากดาวอังคารวันนี้
ทำไรอ่ะ
ช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลก มันแน่ไงเพื่อน เอาหนึ่งนาทีไม่เกินเพราะเราไม่แน่ใจ เอ
โอวัลตินและไมโลผสมกันจะได้เป็นช็อกโกแลต ที่อร่อยที่สุดในโลก ดีมากสุกแล้ว ประมาณสองนาทีใส่โอวัลตินลงไป
น้ำข้นมาก ว้าว
จากนั้นก็คุยคนให้ตลอด
เสริมสร้างจินตนาการให้กับร่างกาย
ไมโลต่อ
อ๋อคุยคน อร่อย
ใส่น้ำแข็ง เฮ้ยโอวัลตินลงไป
ที่ไม่ใช่โอวัลติน อุ้ย อีกแล้วเหรอ อืม ราดลงไป ต้องใช้เวลาห้านาทีกว่าจะเทเสร็จนะ โอ้ มันหกอืมก็หกอ่ะ มด ถ้ามดมานี่ ไม่น่ารักเราไม่น่ารักคนอื่นก็เกลียดเรา อุ้ยมดโอ้ แม่งเอ้ย แม่ง ทำอาหารทำความสะอาด มาเกาะแล้ว มดขึ้นโคตรเยอะเลยเว้ย
สุดท้ายนี้น้ำเชื่อมกับนมข้นหวาน
เสร็จแล้วกับเมนูช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลก แล้วมาชิมกัน อืม อืม
ขี้แตก